เฮ้ยแต่ว่าการดำน้ำมาคนเดียวมันมาได้นะ ก็เจอเพื่อนใหม่สนุกดีอ่ะ มันไม่ต้องคิดอะไรเลย แล้วก็นิ่งๆ มันหน้ากากปิด มันไม่ต้องเติมลิป มันไม่ต้องแต่งหน้า มันคือแบบเราเลียวจริงๆอ่ะ แล้วมันก็เท่ แล้วมันแบบ อย่างเงี้ย และเฟียเชื่อว่าทุกคน ก็ชอบ feeling ที่อยู่ในน้ำ จริงๆ ชื่อเฟียนะคะ เป็น diver เนี่ยแหละ ครั้งนี้ก็มาออกทริปกับ Siamdive ที่อันดามันใต้ค่ะ ทริปก็คือ 4 คืน 5 วัน 15 dive ไม่ skip เลย <laughs> สิ่งแรกเลยนะตอนแรกๆดำน้ำแรกๆก็ไม่มีใครเข้าใจว่าแบบเจอตัวนู้นตัวนี้มันไม่ได้ get อยู่แล้วอะใช่ป่ะตัวนู้นตัวนี้ตกใจก็ไม่ได้ตกใจคือ feeling คือชอบอยู่ในน้ำแล้วชอบแบบสัญญาณไม่มีอะไม่ได้จับโทรศัพท์ดีมันเป็นอีก feeling หนึ่งเลยนะเว้ยที่แบบโทรศัพท์กูหายไปไหนอะแล้วไม่ได้ติดต่อใครแล้วอยู่แต่เพื่อนบนเรือคุยกับเพื่อนบนเรือแล้วเพื่อนบนเรือบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเป็นไรก็คุยอะไรที่มันแบบก็อีกความรู้สึกนึงนะสนุกอะ แล้วอยู่ในน้ำก็อยู่แต่แบบ มันก็อีก feeling นึงตอนกลางคืนกินข้าวขึ้นมาดูด่านฟ้าดูดาวแล้วก็เปิดเพลง คือ4 วันเป็นอะไรที่เร็วมาก ถ้าอยู่บนบกนะรีบตื่นนอนรีบขับรถรถติดคือมันไม่ได้มีอะไรที่มันนั่งแล้วแบบ ฟังเพลง อันนี้ถ้าแบบลึก deep หน่อยนะก็คือฟังเพลงแล้วก็คือได้ความหมายของมันถ้าตั้งใจฟังเพลงแล้วก็ chill ก็เข้าใจคำว่า chill ว่าแต่ถ้าอยู่ในรถอะ ฟังเพลงมันไม่ได้ chill นะเว้ยมันก็คือรถติด <laughs> get ปะ มันคือ มัน feeling ดีมากอยากให้ทุกคนแบบมาลองอะ มาคนเดียวได้ไม่ต้องเขินอายสิ่งใดเลยเพราะนี่ก็มาคนเดียว <laughs> เอาจริงป้าเฟียสอะขอแค่มีปะการัง สีสันมีแบบปลาตัวเล็กตัวน้อยพิ้วไปพิ้วมาแค่นี้เฟียก็ happy แล้วอะเฟียมีความสุขแล้วอะเฟียชอบหลับตานิ่งๆแล้วก้มถ้าใครแบบดำกับเฟียจะรู้ว่าเหมือนแม่งมึงมีชีวิตอยู่ป่ะเนี่ยเฟียจะนิ่งอย่างนี้เลยเว้ยแล้วเฟียจะค้างแล้วก็มองซ้ายมองคือชอบ feeling อย่างเงี้ยพอนิ่งหลับตาแล้วอะแล้วลืมตาแล้วชอบอะไรที่มันพิ้วไปพิ้วมามองไม่ได้แบบขวนขวายที่จะแบบแหวกทรายดูตัวเล็กนะเอาจริงๆชอบแบบแค่ปลาแบบ แค่นี้เฟียก็ happy แล้วอะ ชอบมาก น้ำใสเห็นทรายขาวแค่นี้ก็ happy แล้วอะ จะรู้เลยว่าเฮ้ยแม่ง feel good มากๆอยากให้แบบทุกคนมาลองอะ จากที่เป็นคนยากก็ทุกคนจะเป็นคนง่ายไม่ต้องแบกสัมภาระอะไรเยอะแยะคืออยู่ไม่ต้องแบบแบกครีมล้านสิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบกอะไรมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นคือแบบจะทำให้ตัวเองเป็นคนง่ายขึ้นมากพอมาอยู่บนเรือเฮ้ยอาหารคือยิ่งกว่าอยู่บนบกอีกอะนอกจากอาหารคือบริการบนเรือแบบเขาขยันในขนาดนี้วะ รู้สึกอ้วนขึ้นกลับไปทุกครั้งอะเวลามันผ่านไปเร็วมากอะอยากอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอยากแค่นั่งตรงเนี้ยเขาชอบแล้วอะจริงๆ แล้วสักพักตอนแบบ sunset อะโห โคตรดีเฟียสจะถ่าย sunset ทุกครั้งของทุกวันเก็บไว้ชอบ สนุกมากค่ะสนุกแบบ ไม่อยากกลับอะ